จากบ้านมาตอนสองทุ่มค่ะ
เหรอ อู้สวัสดีนะคุณแม่สวัสดีนะคะ
โอ้มาจากไหนกันเนาะครับน้อง
มาจากนครสวรรค์
มาจากนครสวรรค์จ้า
นครสวรรค์โอ้โห
โอ้
ค่ะ
ตั้งใจมาโดยเฉพาะเลยเนาะ
ค่ะ ก็ตั้งใจมาแวะ
เอฟ ซีแฟนพันธุ์แท้เลยนะครับผม
ก็ไปแวะที่คำชะโนด
ครับผม
อ่าฮะ
ไม่ยอมเข้าข้างในค่ะ
เออ
ว้าว
ไหว้ข้างนอกเสร็จ
หาพี่ถอดถือให้แป๊บ
มากันกี่คน
แล้วก็กลับ
เดียว
ครับผม
มาที่นี่โดยตรง
นะ
เอาตั้งงอมเลย
ถ่ายรูป
เป็น
ถ่ายรูป
อ่า
เอฟ ซีกันอยู่อ่ะ
เดี๋ยวเราก่อน
นี่โอ้สวัสดีค่ะคุณแม่
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ป้าเมา
ป้าเมา
โอ
ป้าเมาจาก
้
ป้าเมาป้าเมา
นครสวรรค์ของจริงนครสวรรค์
ที่ที่ว่าเคยถูกรางวัลที่หนึ่งใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะโอ้
ว้าว
ดูหน้าดูตาดิ
สวยเลย อิ่มเอิบเลย นี่แววของ อ่าเศรษฐินีนะครับผมเศรษฐี
เศรษฐีนี
เศรษฐี
อ่า
เศรษฐีหญิง
ป้าเหมานะคะ
นะครับผม
ห้าปีแล้วเนาะถูก
ห้าปีแล้ว
ครับ
อ่ะห้า
ถูก
ผม
ปีแล้ว
ห้าปีแล้วแต่ถูกอื่นๆทุกงวด
อ่า
ทุกงวด
ถูกอื่นทุกงวด
เป็นคนถูกทุกงวดอ่ะเข้าใจไหม
หนึ่งศูนย์หกก็ได้เกือบหกแสน
อืม
โอ
ว้าว
เออ้นิดหน่อย
อืม
ได้อ่ะ
อืม
หมาตาย
พี่อนุวัฒน์ งวดนี้ใกล้แล้วอะอะไรเห
อืม
ก็
รอ
อ๋อวันนี้เหรอ
ถึงบอกลุงลุงแต่เช้านะป้าเมามาเป็นคนที่โชคดีมากคนนี้เป็นคนที่
อืม
อ่า
โชค
อืม
อือหือ
ดีทุกงวด
นำสิ่งโชคดี
อ่า
อืม
มาให้เราด้วย
นำสิ่งโชคดีมาให้แล้วป้า
ค่ะ
ครับดีใจด้วยนะครับผม
เมามา รีบไหมครับ
ไม่รีบแต่ว่าจะไป
<laughs> ไม่รีบแต่จะไป
ลุงอยู่ฝั่งนู้น
ไปอีก
ว่า
ลุงอยู่ทางนู้น
เลาะริมโขง
โอ้
ก็ว่าจะมาทานข้าว
กัน
อ๋อ จะไปเที่ยวจะจะไป
บ้านลุงตอนนี้
อ๋อเหรอ
ทานข้าวริมโขงใช่ไหมครับ
ไม่อะก็ไปเรื่อยๆนี่แหละ แล้วไปพัก
เออไป
อ๋อ
ที่บ้านลูก
ไปเรื่อยๆ ตามภาษาคนมีเงินเนาะ
อ้า
<laughs>
ไปพักบ้านลูกอยู่ที่นาแก
หุ่นดีจังเลย
เลยอยากมาสร้างโน่นสร้างนี่เป็นสายยานพญานาค
อยู่นาแก
อืม
นี่แหละ
อืม
วันก่อนก็บวงสรวงปู่ท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
อ๋อ
ก็ก็ก็ได้
อืม
ได้ได้มันมีสองหางสองหางมันได้ว่าลืมไปแล้วอีหนู
อ่าเข้าไปที่เว็บไซต์
ไปเข้าเว็บเลยเหรอ
M M R
ไปโชว์เขา
ตอนนี้ Facebook ของเมาส์
อืม
เมาจ้า
เมาส์จ๋าก็เมาส์จ้าก็เปิด ลงลงลง
เมาจ๋า
เมา
เมาจ๋า
โพสต์ไป
จ้าเมาจ้าต้องจ้าจ้า
เมาจ้าต้องจ้าด้วยจ๋าไม่ได้
อืม
อ่า
เข้าไปดูเอานั้นใน Facebook เมาจ้า
อืม
เมาจ้า
เมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทัน
จ้า
คลิป
สมัยนะ
คลิปนี้ออกไปนะ
อ๋อ
มี เอฟ ซี ไอมี
เยอะแน่
โหคน
เพื่อนเยอะเลยนะคะ
YouTube ก็มีแล้ว TikTok ก็มีแล้ว
รู้จักเยอะเลย
เหรอ
Facebook ก็มีแล้ว
แล้วครับโอ้โห
<laughs> มีทุกอย่างเลย
ทันสมัย
เออ
ทันสมัย
มากเลยนะครับ
เออ
จริงๆ
เออ
อ่า
สวัสดีค่ะ
TikTok
ของยายก็เข้าไปติดตามหรือยังอ่ะ
เปล่า ล้มล้มได้หกเดือนแล้วล่ะมัน
อืม
<laughs> อืม
สะโพกหลุด
อืม ล้มมาแล้วครับ
ล้มเอง
ล้มเอง
โอ้ยเมื่อคืนนี้ผมก็ล้มเหมือนกัน เกือบหัวเนาะฟาดพื้น
ก็กระดูกผุ
อืม
ดีแต่ว่า
ไงหมอบอกอืม
ดูผู ครับ
ไอ้
ไม่เป็นไรหรอก
ล้มที่ไอ้มันลื่น
เป็นไงบ้างครับที่วัดเป็นไงบ้าง
แต่ตอนนี้พญานาคในถ้ำสวยแล้วนะ
สวยแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมจะไปอีกไม่อะไร
สวยเดี๋ยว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 จะเปิดงานวันไหนวะจะเปิดถ้ำอ่ะ
เปิดถ้ำ
ประมาณเดือนมกราไปแล้วเนี่ยมั้ง
อืม
โอ้ที่นี่เราจะบวงสรวงวันที่เก้ามกรานะป้า
นั่นแหละได้ยินข่าวอยู่เนี่ย
เออดูดวงตาเลยครับดูดวงตาป้าเมา
อืม
อืม
ผมให้ดูดวงตา
ตา
พิเศษด้วยนะ
ดวงตาแบบมีสื่ออะไรมาก
ตาตา
ไปเจอกันครั้งแรกนี่
อืม
ขนลุกสู้ว่าพูดแล้วขนลุกเลยเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรเจอป้า
โอตาออกสีฟ้าฟ้านะครับผมเนาะ
เดี๋ยว
เมาไม่ได้
ตาออกฟ้า
จริงๆ หนูเห็นดวงตาเขาตั้งแต่แรกแล้วสีสีจะไม่
ใช่
สีจะไม่เหมือน
สีฟ้า
ไม่เหมือนเรานะ
คนอื่นไง
ออกฟ้า
คิดคิดว่าเขาอาจจะใส่เลนที่ก็นั่นกัน
ใช่
อ๋อของแท้
ไม่ใช่
เนี่ยเนี่ยคิดที่แรกก็ว่าใส่เลนว่า
ของแท้หรือใส่เลนครับ
ใช่
เลนนะ
คุณป้า
ของแท
ที่ที่หนูไม่กล้า
้
ตาสี
ทักตอนแรกหนูเห็น
ขออนุญาตซูมนะ
น้ำตาล
อยู่
เออ
ครับผม
อืมสวัสดีค่ะ
ตาสวยมาก
อ่า
อืม
ป้าเมา
ตา
ที่แรกนั่งอยู่ในวัด
สวยนะครับผม
เขาบอกว่าอะไร
ผมไปตามหาพญานาค
คุณเรวัต เออตามหา เราก็วันนั้นเราเผอิญที่เราก็ไม่ได้เข้าไปนั่งมัดธูปมัดอะไรหรอกแต่ไม่รู้ ไปเจอกันยังไงไม่รู้เนาะ
อืม
นู่นเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยรู้จักกันมาตั้งแต่นู่น มา ก็เลยคิดว่าเออเขาย้ายมานี่เอ้ยเดี๋ยวเราผ่านทางนู้นเดี๋ยวเราถามคุณเรวัตก็ส่งลิงก์มาให้เนาะ
โทรมาตั้งแต่เดือนที่แล้ว เออ
นั่นแหละ
โทรมาตั้งแต่เดือนที่แล้วว่าจะมานี่เออ
อืม
อืม
โทรมาบอก ครับแต่ไปไหว้ก่อนไหม
ไปที่
ไป
อ่ะโอเคไปไปยาจ้ะ
เอาไปไหว้ไปไหว้ก่อนครับไปไปด้วยกันครับ
ไหว้นะครับคุณนวัดก็ต้อนรับแขกนะ เป็นเอฟซีของพี่นวัดนะ
เดี๋ยวลุง มาลุงผมบอกลุงแล้วลุงก็มาแล้วครับรถเหมือนกันเลยกับรถลุงพล
ฮะ
รุ่นเดียวกันเลยนะครับผม
เรื่องเดียวกันเลย
รุ่นเดียวกัน
เออ
ใส่ล้อแม็กสวยมากนะเลนโซ่
ดูดูเลขทะเบียนด้วยนะเมื่อเช้าว่าจะโทรหาป้าเมาแหละป้าเมาเอาเก้าแปดมาให้หน่อย
โอ้ป้ายทะเบียนก็สวยด้วยนะเก้าหกจุดหก
ที่คำชะโนด
เอามาแล้ว
เก้าหกเจ็ด
นี่นะ
นะเนี่ย
สวยมากเลยป้าย
คะป้ายทะเบียน
คนลุก
ทะเบียน
เก้าแปดด้วย
ไม่ได้เอาที่คำชะโนดเอามาจะหลายวันแล้ว
นะ เผื่อเอฟซี อยากจะเสี่ยงโชคนะครับผม
นานเลขเดียวกัน
เก้าแปด
อ้าวคนลุกแล้วตอนนี้คุณอนุวัฒ
โอ้เอา
ในในหางหางหางประทัดของท้าวเวสสุวรรณอ่ะ
น์นะคะ
เอออืม
สามเก้าแปด
เห็นไหม
โอ้โ
ทีนี้ไป
นี่
ห
หาซื้อแล้วไม่ได้ได้สองเก้าแปดมาห้าใบ
โอ้
อือหือ
ชุดชุด
คลิปนี้ออกไปนะเอฟ
นั่นแหละจะให้มาสักห้าใบ
ซี นะคะ
เอฟ ซี
เออ
ฟังนะคะ
ก็ได้ที่ไหนมานะอ๋อไปหาหมอนัดไปเลยไปได้ที่โรงพยาบาล อืมเก้าแปดพศเกิดพอดี
อ๋อ
ขึ้นตรงไหนละขึ้นตรงนี้ไม่ได้นะ
ไม่ไม่ขึ้นครับผมจะจะจะไปชมเหรอครับไหว้พวกนี้เขาไหว้กันตรงนี้นะ
อ๋อจะไหว้ตรงนี้เออไหว้นี่ใช่ไหมตรงนี้
ครับ ไหว้กันตรงนี้ก่อนอันนี้องค์จำลองครับที่ทำมา
องค์จำลองก็ได้ค่ะหรือว่าจะมาตรงนี้ก็ได้
แต่ว่าเขาจะไหว้กันตรงนี้มีคาถาบูชา
อ๋อ แล้วจะถามว่า อยากชอบชอบเพลงของที่เนี่ยลำอ่ะ
ค่ะ
อืม
วันนั้นอะที่มาลำนุ่งผ้าถุงดำหรืออะไรอ่ะ ที่มาลำขออะไรอ่ะพอนี่ก็ชอบลำกัน
ขอ อืม
ถ้าเข้าไปในเมาส์จ้านะ มีแต่ลำทางนั้นเลยเพราะว่าวันก่อนก็ไปลำบวงสรวงปู่ท้าวเวส
อะฮะ
โอ
อืม
อื้ ม
วันนี้ว่าจะมาขอลิงก์ลำเนี่ย
อ๋อ
ไม่รู้
อืม
เดี๋ยวส่งให้ครับเดี๋ยวส่งให้
จะให้ไหม <laughs> จะเอาไปลำไม่ห่วงนะ
เดี๋ยวส่งให้ ครับ ครับไม่ห่วง
อ่าอ่าอ่า
ครับเอาไปลำเยอะๆไปสร้างอะไรก็สร้างเถอะ
อืม เออ คือเอาไปลำอ่ะวันที่หนึ่งจะ ไปบวงสรวงที่ท่าตะโกนครสวรรค์พญานาคแบบนี้แหละ
โอ้วัดวัดวัดอะไร
เขารู้จักกันไม่ใช่วัด
เป็นบ้าน
เป็นบ้านท่าตะโก
โอ้ ท่าตะโก
เขาเชิญไปแล้วบอกเออ แม่เอานางรำมาด้วยนะเออมี
ลำชุดใหญ่
ก็
ผมเคยไปถ่ายมานี่นางลำที่นั้น
ที่ของแม่เหรอ
ครับ
เหรอ
ครับผมเคยไปถ่ายที่งานว่า
อ๋อก็วันนั้นนะบวงสรวงนั่นนะเนาะ
ใช่ บวงสรวงที่มีสอนรามน้ำเพชรอ่ะเออ
ที่เขามาถวายอะ ที่เขามาถวายสามแสนกว่าน่ะ
เออใช่ใช่ใช่นั่นแหละ
นั่นแหละ อืม อันนี้ยิ่งสวยกว่าเก่าแล้ว เขาพัฒนาขึ้น
เออ ครับ
<laughs> โอ้
พัฒนาขึ้น
ยออกข่าวกันเลย
นี่แหละ ซื้อเยอะๆช่วยกัน
เอ้รู้งั้นไม่โทรมา
บอกวัดนี้วัดนั้นชื่อวัดอะไรนะที่
วัดเทพนิมิตรสว่างธรรม
วัดเทพนิมิตสว่างธรรมท่านมหามหา
ท่านมหาจีรพัฒน์
อาธิรพัฒน์
อืม
ครับ
หลุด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 
สร้าง
อืม
เอาหลุดแล้วหลุดสายไว้หลุด
กุฏิเสร็จหรือยังครับ
โอ้ยเสร็จแล้ว
สายไว้
เสร็จแล้ว
ท้ายท้าย
ไวด้วย
เออ
ไม่มีเอออ๋อ
ตอนนี้ในถ้ำอย่างสวย
มันมีท้ายแต่
ครับเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยว
ไม่มี อันนี้เอาออกเอาออกเอาออกอ๋อ
นั่ง นั่ง
ครับครับ
นี่
คุยหา
เดี๋ยว
ไงมันอืมมันหลุด
ที่นั่งอืม สวยมาก
ไปเดี๋ยวไหว้ก่อน
ไปไหว้ปะยาย
เอาทูบทูบทูบเราอยู่ไหนเอ่ยกล่องทูบเราอยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยว
ไปไหว้กันเรา ข้างบน เพราะวันนั้นนะเห็นนางรำมาขออะไรนะ
ไม่ได้พูดอะไรนะคะเอฟ ซี เอฟ ซีจะได้ฟัง
ที่เขาจะไปรำประกวดกันน่ะ
ป้าเมาเขา
วันนั้นน่ะเห็นน่ะ
พูดให้ฟังนะคะ
เลยเลยชอบเพลงเขา เลยมันนึกได้อ๋อเพลงของเขานี่ว่าที่ลานเขา
แม่บอกชอบเพลงลำ
ที่จริงอะเดินได้อยู่คุณเรวัตแต่ว่าต้องประคองสะโพกหน่อย
มาจากนครสวรรค์นะคะนี่
อ่าไม่เป็นไรครับ
เรวัตพุทธินันไปซะแล้ว
เออว่าเรียกเลวงเลวัตไปแล้ว
หลายคนเขาก็เรียกกันไม่ถูกหรอกครับ
อ่า
ธรรมชาติ
เหรอ แล้วอยู่ที่ไหนล่ะ
นู่นป้าไอ้จุดที่ตะกี้ เหรอไม่มี
อ๋อไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ไฟ มันลม
เพราะว่ามัน
อืมมันลม
ถ้าไม่รีบอ่ะ
ดับค่ะ
จ้า
เดี๋ยวถ่ายกันเสร็จตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมจะให้ พี่น้องเราลำขอพรให้เอาไหม
นี่คือ
รีบ ไม่ได้เตรียมไว้จริงๆไม่ได้ว่าจะนึกถึงนะเหมือนกันเพราะนึกมาตอนเช้า
อืม ไม่เป็นไร เฮ้อให้หมานให้เฮงเฮ้อเดี๋ยวเอารถตู้นางรำมาสี่ห้าล้านห้า นั่นเลยไม่ต้องกลัว
เออ ครับ
มาจากไหนครับแม่
นครสวรรค์
ไม่ได้ลม
พบรักที่นครสวรรค์
ไหว้ไหว้ไม่ต้องจุดก็ได้มั้งเนาะ
ครับพบรักที่ปากน้ำโพ
เอา
ลมแรงบ่ค่ะแม่
ลมแรงจ้ะ
เดียวกัน
เริ่มแรกเอา
ไม่ยอมติด
จุดธูปก่อนก็ได้
ลมมัน
มาตรงมานี่เลยใช่ไหมครับ หรือมาจากไหนต่อ
มามาถึงคำชะโนดตอนตีสี่ครึ่ง
ไม่ติด
ไหนไหนยายสมยายสมอนนี้เนี่ย
ก็ล้างหน้าล้างตาแล้วก็ไหว้ปู่ก่อน
แป๊บหนึ่งดิ แม่มันนี่มันเดี๋ยวหนูจุดให้
ไหว้ปู่เสร็จแล้วทางนี้บอกว่าสี่สิบกว่าโล
เอาออกก่อนนะ
ก็เลยออกมา